ที่อบต.บางอ้ออำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายกนายสุภกินแวงชินผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกและนางทิติรัตน์แวงชินนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครนายกเป็นประธานมอบชุดธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากสำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยได้ส่งมอบชุดธารน้ำใจช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่ตำบลบางอ้ออำเภอบ้านนาจำนวน เก้าร้อยเก้าสิบสี่ ครัวเรือนโดยมีนายวิชัยบุญมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกนายสราวุฒิสุวรรณจูทะปลัดจังหวัดนครนายกนางอุบลจันทร์เกษมนายกอบต.บางอ้อและนายบรรพตรัตนเกตนายอำเภอบ้านนากล่าวรายงานและให้การต้อนรับ สำหรับตำบลบางอ้อมี สิบสี่ หมู่บ้านยกเว้นหมู่บ้าน สิบ และ สิบสอง ที่น้ำไม่ท่วมส่วนที่เหลือ สิบสอง หมู่บ้านเป็นพื้นที่ต่ำน้ำท่วมสูงประมาณ หนึ่ง เมตรประกอบกับเป็นเส้นทางระบายน้ำทุกปีที่ผ่านมาพื้นที่ดังกล่าวจะได้รับผลกระทบน้ำท่วมเป็นเวลานานสร้างปัญหาความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากจึงมีการมอบเรือท้องแบนพระราชทาน เก้าสิบสี่ ลำให้ใช้ในการเดินทางและประกอบอาชีพประจำวันเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนหลังจากนั้นนายสุภกินแวงชินผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกและคณะได้ลงเรือไปมอบถุงธารน้ำใจที่บ้านผู้ป่วยติดเตียงเพื่อสร้างขวัญกำลังใจและสร้างความอบอุ่นให้กับผู้รับและผู้ให้อีกด้วย
จะรีบจับไม่ได้แล้วเดี๋ยวเรือ
เอาน้ำยายน้ำเอาฮึ
บอกเลยน้ำเต็มบ้านไปหมดแล้ว
ให้เขาพายเรือมาหาง่ายกว่า
ผมไปเอากล้องก่อน
ระวังมือนะระวังระวังน้อง